ครับสำหรับคนที่ใช้ MacBook นะครับ ตัวนี้เป็น macOS สิบสี่ นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับ ไปเช็ค Sonoma นะครับ ตัวนี้เป็น Developer Beta นะครับ ก็จะมีส่วนของ widget ที่เราลากวางไว้บนหน้าจอหลัก ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้เราเคยแนะนำวิธีการใช้งานไปแล้วนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็มาแนะนำในส่วนของการเปลี่ยนตัวไอคอนของ shortcut นะครับ เมื่อเราเข้าที่หน้า shortcut นะครับ เพื่อนๆเห็นว่าจะมี shortcut ที่เราสร้างนะครับ หากเราต้องการเปลี่ยนตัวไอคอนนะครับ ใช้ trackpad หรือว่าเมาส์ก็ได้นะครับ คลิกขวาหรือว่าใช้สองนิ้วที่ trackpad เลือกเมนูในส่วนของเปลี่ยนไอคอนนะครับ นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกเปลี่ยนตามที่เราต้องการได้สำหรับตัวไอคอนของ shortcut แต่ละตัวนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานแล้วก็ให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ นะครับ เราเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลง แต่ใช้รูปแบบเดิมก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ความชื่นชอบแล้วก็ความต้องการของแต่ละคนด้วยนะครับ นะครับ จะเปลี่ยนตัวอื่นก็ได้นะครับ ให้เหมาะสมกับตัว shortcut ที่เราสร้างนะครับ แต่บางตัวอาจจะไม่มีให้เลือก แต่ว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนให้เหมาะสมที่สุดแล้วก็เปลี่ยนชื่อตัว shortcut ได้ตามต้องการนะครับ นะครับ แก้ไขแชร์ทำสำเนาหรือว่าลบก็ได้นะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์จัดเรียง list ตัว shortcut เป็นแบบรายการหรือว่าเป็นแบบ Layout Box ตัวนี้ก็ได้นะครับ นะครับสำหรับใครใช้ตัว macOS รุ่นทดสอบนะครับ ก็ลองดูสำหรับคนที่ใช้เวอร์ชันทั่วไปก็รอน่าจะปลายปีนะครับ หรือว่าตัว Public Beta อาจจะออกประมาณเดือนกรกฎาคมสิงหาคมนะครับ ก็ลองดูเป็นตัวอย่างไว้ก่อนก็ได้สำหรับคนที่สนใจตัว macOS ล่าสุดบน MacBook นะครับ